สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เราพามาชมที่แปลงใหม่ที่เรากำลังจะเปิดค่ะ โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ เนื้อที่สี่ไร่เต็มค่ะ นะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมาค่ะกำลังจะเปิด นะคะ ด้านขวาเนี่ยติดคลองค่ะ ถนนสาธารณะสองด้านทั้งขวาทั้งซ้ายนะคะ เนื้อที่สี่ไร่เราจะตัดเป็นถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ย หนึ่งไร่เต็มค่ะ กว้างห้าเมตรยาวตลอด เกือบสามร้อยเมตรนะคะ แล้วยกให้เป็นสาธารณะเพื่อที่ใช้พื้นที่แปลงนี้ กลายเป็นถนนวงแหวนล้อมรอบค่ะ กลายเป็นถนนวงแหวนล้อมรอบนะคะ เนื้อที่ ที่เราขายจริงเนี่ยจะเหลือประมาณสามไร่เนี่ยเราจะตัดเป็นล็อกล็อก เก้าล็อก ล็อกละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยตารางวาค่ะ นะคะราคาเบาๆที่ตารางวา ห้าพัน บาท ที่เดินอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะยกไปไว้หน้าแล้วปรับสภาพที่ใหม่ร้อย ที่ดินทุกแปลงเนี่ย ถนนนะมันถนนนะมันก็จะอยู่ด้านหน้าหันหน้าเข้าหาถนนก็คือ ทิศเหนือ บ้านทุกหลังจะหันหน้าเข้าทิศเหนือค่ะ ฮวงจุ้ยจะได้และสวย นะคะหนึ่งถึงสองร้อยตารางวาราคาเบาๆที่ตาราง อยู่ตรงที่เนี่ย เดินทางเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยประมาณสิบเอ็ดกิโลกว่า นะคะมันอยู่กึ่งกลางระหว่างวัดสมานกับตัวเมืองฉะเชิงเทราไปวัดสมานก็ประมาณนี้ค่ะสิบเอ็ดโลกว่า ใกล้วัดบางแก้ววัดบางแก้วอยู่ทางซ้ายเนี่ยสี่กิโล ปากทางวัดเกาะจันทารามมาถึงที่เนี่ยประมาณสองโลแปดค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ถนนเรายกไปเป็นสาธารณะก็จะกลายเป็นถนนวงแหวนล้อมรอบ นะคะพื้นที่จะสวยมากหน้ากว้างยี่สิบเอ็ดเมตร หน้ากว้างในยี่สิบเอ็ดเมตรค่ะ ถ้ายาวที่เราตัดเป็นสาธารณะเนี่ย เกือบสามร้อยเมตรค่ะ นะคะแต่เราจะยกถนนนั้นเนี่ยไปอยู่ด้านหน้า เพื่อที่จะปลูกบ้านแล้วเนี่ยบ้านทุกหลังเนี่ยจะสวย หันหน้าเข้าทิศเหนือ หันขึ้นทิศเหนือเหนือใต้ ออกตกนะคะ ราคาที่เราจะเปิดเนี่ยเราจะเปิดตารางวาละ ห้าพัน บาทค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะจะซื้อที่ไว้ทำโคกหนองนาโมเดลปลูกบ้านพักอาศัยหรือเก็งกำไรเนี่ยแปลงเนี่ยน่าสนใจมากค่ะเพราะอยู่ใกล้ตัวเมือง เดินทางสะดวกสบายนะคะเพื่อนบ้านเยอะแยะ นะคะที่สำคัญเป็นถนนวงแหวนเนี่ยเราจะไปทางไหนก็สะดวกสบายนะคะ แล้วพื้นที่ที่เป็นพื้นนาเนี่ยเราจะปรับเพิ่มให้ค่ะ เราจะปรับเพิ่มให้ให้มันตื้นกว่านี้นะคะสามารถที่จะปลูกบ้านพักอาศัยได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาโฉนดของเราไปทำเรื่องกู้แบงก์ปลูกบ้านได้ด้วยค่ะใครที่สนใจคิดจะปลูกบ้านพักอาศัยนะคะแปลงนี้น่าสนใจที่สุดค่ะเพราะราคาเนี่ยจับต้องได้ ราคาจับต้องได้ค่ะ เพียงหนึ่งงานร้อยตารางวาห้าแสนบาท นะคะ ใครต้องการหนึ่งร้อยตารางวาหรือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตารางวาเนี่ยระบุได้เลยค่ะ ระบุได้เลย เดี๋ยวจะจัดการให้หมด เดี๋ยวจะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาชมด้านหลังนู่น นะคะ ว่ามันเป็นถนนวงแหวนเชื่อมต่อยังไง แล้วเดี๋ยวเราพาชมคลิป อีก สองสาม คลิปเพื่อจะให้ดูเวลาเราถมและปรับสภาพที่ นะคะ ว่าสวยแค่ไหน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเลยค่ะ คลิปหน้าอาทิตย์หน้าค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปเพิ่มเพื่อที่จะอัปเดตโครงการนี้ว่าโครงการนี้สวยอย่างไง น่าสนใจอย่างไรนะคะ คลิปนี้แค่แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ